นะครับรถบ้านตีเทิร์นเข้ามา เดี๋ยวก็ขออนุญาตดูก่อนแล้วกันเนาะ ค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน คันนี้นะครับพี่ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม อีกอย่างหนึ่งคือพร้อมกับ ล้อแม็ก อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น พร้อมยางใหม่ทั้งชุดเลยนะครับ เป็นแนวแบบออฟโรด นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดสอง ดีเซลออโต้ นะครับ กับ Ford Everest ตัวเริ่มต้นนะพี่นะ ผ่อนประมาณเดือนละ หมื่นต้นๆ ประมาณสัก อ่าหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นสองประมาณนี้พี่ นะครับ เอาเป็นว่าใครต้องการรถคันนี้ครับเพิ่งเข้ามานะพี่นะ สามารถจับจองได้เลยนะครับ นี่ครับกุญแจสองดอกนะ รถบ้านของแท้กุญแจสองดอกนะพี่ นี่นะ นี่ครับ ข้างในนะครับ วัสดุเบาะนะ เป็นหนังด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยเลขมาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย กว่ากิโลนะครับ ตัวนี้นะครับ เจ้าของเดิมมีการติดจอ Android มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ ครบถ้วน เรื่องของรถครอบครัวนะครับ ก็มีลูกเล่นให้ด้วยนะ เบาะสามารถพับได้นะครับ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับ เป็นรถปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะ คุณพี่ครับ มาลองนั่งลองขับก่อนได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดจะขอเอกสารเพิ่มเติมเนี่ย คุณพี่สามารถขอได้ที่บ้านเขียวนะครับ ประมาณนี้เนาะ